วอนพี่มาให้รักเดียว ใจเดียวของพี่เรือรัน ขอใจอย่าได้แบ่งปัน ร้อยพันเงินตามเธอ หรือไม่ จะปวดเขาเรือ ผู้ชายได้ชื่อ พี่เท่านั้น ขอกราบสบายดีเจ้าค่ะ สวัสดีตอนเย็นๆเจ้าค่ะ พบกับมาดาเกรัศนีทางทุ่งสวยเรือไม่เวอร์โครวีตาปลายเจ้าค่ะ สุดท้าย สีดังไพ่เห็ดกับเขาเจ้าค่ะพี่น้อง ก็อยู่ครัวอยู่ครัวอยู่ในบ้านเลยพี่น้อง มาส่งคุณแม่เจ้าค่ะ มาส่งคุณแม่กับยายบุญ ก็เลยสีดังไพ่เห็ดกินให้เพิ่นเจ้าค่ะ ถ้าก็มาหอดเลยพี่น้องเอาเปิดเนี่ยไพ่นะ ปืนนงยินเฮียงอยู่ อันนี้ก็แนวอ้อยไผ่เจ้าค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ที่จูดได้นะพี่น้อง อันก็จะเป็นอันหม่อง อันเขาเจ้าวางไข่ไม่ถาดไข่นะเจ้าค่ะ ก็สิใส่น้ำมันน่ะน้ำมันรถไถใช่ไหม แล้วก็มาอ้อยไผ่นั่นนี่เจ้าค่ะ มันก็สิติด เสียทานลงไปเจ้าค่ะ ขี้ตกก็มีได้เก็บขี้ตกใส่อยู่ได้พี่น้องเอ้ย จากมือสิพาพี่น้องไปหาเก็บขี้ตกเนาะเจ้าค่ะเนาะ มาไว้อ้อยไผ่นะเจ้าค่ะ ก็อยู่ครัวอยู่ครัวในบ้านพี่น้องอยู่ครัวในบ้านเจ้าค่ะ บ่แม่นนะคะบ่แม่นว่ามาส่งคุณแม่แล้วก็นางอมรากาไก่ มาส่งคุณแม่ก็ทำมาเอฟมาแฮะมาแอบอันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้คุณแม่ ปกติก็มาอยู่พี่เจ้าค่ะลางเทื่อกับหลานมา ลางเทื่อกับหลานมา หลานมาเฮ็ดให้เพิ่นเจ้าค่ะ ก็คือว่าละพ่อแม่เนาะไปสิไปที่ถิ่มได้เจ้าค่ะ แม่มีคนเดียวนะคะ ไม่ได้หาซื้อในตลาดได้ เฮามาเฮาก็เฮ็ด ให้พอกให้เพิ่นเจ้าค่ะ ก็ บ่ไม่หลายๆอย่างพี่น้อง ผู้ใดมีแม่ผู้ใดฮักแม่ผู้ใดฮักพี่น้องก็สิเข้าใจเองนะเจ้าค่ะสำหรับคนที่ฮักพ่อฮักแม่ฮักพี่ฮักน้องนะคะ ใช้แนวกินเนี่ยเอามาต้มเด้อ นั่งหนังไทย คุณแม่มาฮอดแล้วก็บ่ได้อยู่หรอกค่ะไปหาเกลือไก่เพิ่นก็ไก่เพิ่นก็ 3-4 โตนะพี่น้องเอ้ย เอามาแต่หน้าพุ่นน่ะย่ำตั้งแต่เอาออกไปตั้งแต่ดำหน้าพุ่น ก็คั่วอยู่ในบ้านนี่แหละ ว้ายจุก เจ๊บุญ อ่ะ บ่ได้เห็นพี่เห็นน้อง เห็นป้าเห็นลุงเหรอย่างขี้ตามมาโทรทัศน์นางพุ่น อ๋อ ปวดมันไปก่อนละใหญ่ห้าง ล้างมือใส่อันนี้แหละ นึ่งแล้วข้าวเดี๋ยวข้าวมาอยู่
ถือมาอยู่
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 อันสิต้มหยังนี่นะ เฮ็ดหยังกิน
เนี่ยเอาปลามาให้มันแกง
อันสิแกงปลาบ่ เอาปลามาแต่ไส
มาแต่นา
เออ เอามาแต่นาพุ่นแหละ อันปลาตั้งแต่เอามาบ้านเจ๊พลาเฮือปลาซื้อมื้อนั้น ปลาอีหยัง
ปลาแขะที่ปลานี่จ้า
พี่น้องเจ้าค่ะ <laughs> เพิ่นเอาหัวปลาแข่ที่อันนางซื้อแต่ 800 พุ่นแหละเจ้าค่ะ เออ ว่า 3-4 มื้อก่อน คุณแม่ก็สิเอามาแกงเจ้าค่ะ เรื่องก็สิเอามาแกงปลานะคะ กับข้าวก็นึ่งมาแต่พุ่นแหละพี่น้อง เตรียมมาแต่พุ่นแล้วก็สิ สำหรับอาหารคุณแม่มื้อนี้ก็สิมีแกงปลานะเจ้าค่ะ มากับบ่ทันได้อาบน้ำอาบในพุ่นละ ค่ำ ค่ำจักหน่อยพุ่นละ อีแม่เฮ็ดหยังอยู่ อีแม่ลาวเฮ็ดหยังอยู่
หดสวน
หดสวน หดสวนอยู่เจ้าค่ะ สิแกงเอาแม่นบ่ นี่แหละค่ะ ครัวบ้านอำมารา นี่ก็หม่องล้างถ้วยล้างจานนะพี่น้อง อันสิแกงซ้ำนี้อิ่มบ่ ฮะ ฮะ
เอามาตัวนี้เนาะ
มัน อ๋อ มันละลา มันหลายอยู่ได อัน เอาในตู้เย็นในกล่องนะบ่ มันหลายกว่านี้ เฮ้อ เขาไปเฮ็ดกินเบิดแล้ว
ยังอยู่
แต่ว่าเอามา แต่ว่าเอามาส่ำนี้แม่นบ่ ฮะ เออ เอามาส่ำนี้ สิแกงใส่หยังแน่ สิแกงใส่หยังแน่
ยัง
ฮะ ผักหญ้าเก็บแล้ว
มา
หมากบวบเก็บแล้วบ่ ใส่แกงใส่หมากบวบ แต่ว่าใส่ผัก ฮะ สบายดีแน่ สบาย เอ้ยแต้วแน่ โดย เฮ็ดหยังเจ้าค่ะ เสร็จอย่างเนาะ
แกงปลา
แกงป่าซะยัง
แกงผัก
<laughs> ใส่ผัก ใส่ผักนะเข้าใจนะคะใส่ผักกับใส่หมอเลยเจ้าค่ะ <laughs> โดยเจ้าค่ะ ตั้งไปนั่งตบโอ้ตกเงื่อนก่อน นี่แหละครัวของนางพี่น้องเอ้ย ใหญ่ใหญ่มากอะอยู่ในครัวแห่งนี้แหละเจ้าค่ะ มายังไม่คิดทอดก็ขึ้นมาสุดเทือนละพี่น้อง ลองตกเงื่อนเด้อ เดี๋ยวไปหาคุณแม่ก่อนเจ้าค่ะ คุณแม่ก็มักปลูกมักพังพี่น้องเอ้ยต้นกล้วยต้นนั้นมักกล้วยหรือว่าต้นหมักฮุงก็เต็มนะอยู่นะกินนะ ก็ปลูกไว้เพื่อชาวบ้านใช่เปล่าบริค้าบริขายดอกพี่น้องอันเขาเจ้าอยากหยังกะ อยากกินตำฮุงบ่เฮือนหมองเฮือนเขาเจ้าบริปลูกกันนะเจ้าค่ะเขาเจ้าก็มาหาเก็บเอาอยากหมักบวบบ่ก็มาหาปีนเอาเจ้าค่ะ อยากหมักกล้วยบ่เครืออะไรมาสู้เขาก็หวีเขาก็บริตัดดอกพี่น้องเขาก็บีไปนะคะ เอาหมากซองหมากอะไรไปประมาณนี้นะเจ้าค่ะ เดี๋ยวไปหาคุณแม่ว่าคุณแม่เฮ็ดอีหยังอยู่เจ้าค่ะ แต่ยังดีพี่น้องอันหน้าบ้านของนางเมื่อก่อนนะยามไฟดับก็สิมืดบ่เจ้าค่ะนางก็ได้ติดโซลาร์เซลล์ไว้แล้วดอกนึงอยู่หน้าบ้านนะยามไฟดับไฟหยังนะเจ้าค่ะเนาะ มันก็สิได้สะดวกสบายกับคุณแม่นะเจ้าค่ะอันยามเพิ่นลงมาเข้าห้องน้ำห้องในนะเจ้าค่ะห้องน้ำเพราะว่าห้องน้ำเฮ็ดห้องน้ำไว้นอกบ้านนะพี่น้อง พูดแหละอันเศษครัวเฮ็ดหยังกะพูดแหละถ้าให้อ้ายมาแต่กักโตพูดแหละก็สิปล่อยให้เพิ่นเฮ็ดกับเมียเพิ่นให้สาบบ้านจังซี่นะพี่น้อง บ้านทั้งหลังอะไรที่ยังบ่ได้สาบที่เคยอันถ่ายให้พี่น้องเบิ่งหลายๆเทื่อเจ้าค่ะเพราะว่ายังบ่ได้สาบเนาะเจ้าค่ะแล้วก็อันพื้นก็ยังบ่ได้ปูนะพี่น้อง พูนมาฮอดแล้วก็บ่ได้อยู่ซื่อออกไปหน้าแล้วก็บ่ได้อยู่ซื่อนะคะคุณแม่น่ะ ไผได้แนวเจ้าค่ะไผได้แนวลูกคุณแม่ของอัมรา นี่เองค่ะ มักปลูกมักผังเจ้าค่ะบริค้าบริขายกันแต่ว่า เวลาเฮาปลูกเฮาผังเฮาได้เห็นผลงานของเฮานะพี่น้องเฮาก็มีความสุขในการที่ว่ามองเบิ่งว่าออกหมากออกผลแล้วผลงานของฉันนะนี่นะ ผลตอบรับมันออกมาแบบนี้แบบนี้นะพี่น้อง ดีใจ ดีใจแล้วก็ภูมิใจแบบว่าเราปลูกเราก็ไม่ได้กินเพื่อคนคนเดียวนะพี่น้องเฮากับเพื่อหลายๆคนสิเฮามาขอเขามาขอเขาเจ้ามาขอผ่านไปผ่านมา แล้วก็ไม่รู้สิสำหรับอัมรานะมีความสุข มีความสุขกับการให้และก็การนั้นปลูกฝังการอยู่แบบมันบ้านนะคะแบบว่าเฮาบ่ได้ดิ้นรนนะพี่น้องแบบ บ่ได้ร่นแบบว่าเฮาต้องการนั่นเฮาต้องได้นั่นเฮาต้องได้นี่ เฮ้อเราแบบอยู่แบบพอเพียงอยาก เรามีพื้นที่แล้วก็อยากกินหยังก็ปลูกไปอยาก อันกินหยังก็เลี้ยงไปจังซี่นะพี่น้อง สำหรับนางนะคะ ฉันไม่ได้ว่าฉันจะต้องมีธุรกิจโน้นธุรกิจนี้ฉันจะต้องร่ำรวยฉันต้อง อลังการเวอร์เวิร์นเกินจริงแบบว่า ก็แบบถ้าได้ก็ดีนะ <laughs> ถ้าได้ก็ดีเจ้าค่ะถ้าเป็นไปได้เนาะพี่น้องเนาะคุณแม่นางก็กำลังหดผักพี่น้อง ไปเบิ่งเพิ่นเจ้าค่ะหลายคนก็บอกว่า ถ่ายคุณแม่สักวันหนึ่งว่าคุณแม่ไปไหนบ้างทำอะไรอย่างบ้างจังซี่นะพี่น้อง
เหลืองเลย
แม่นถ้ามีเวลาก็จะเฮ็ดประมาณนั้นแหละเจ้าค่ะ ไปคุณแม่เอ
สบายดีพี่น้องมาหุ้งเขาแลน
่ย โอ้ยอย่าหดคุณลูกนะคะ หมักหุ้งอหย่างคุณแม่
หุ้งเขาแลนเอามาแต่ที่บ้านอยู่ศูนย์ถูก
ป๊าดเอามาไก่แท้
ภาคอุบลคนเล่น หน้าหนา
ลูกสาวเพิ่นลูกสาวหล่าเพิ่นผักเมล็ดพันธุ์มาให้พี่น้อง
โอ้ยไปเองฮันเด้
มา ไปเองแต่พุ่นจะเอาเม็ดมา
ไปเองแต่เม็ดมันมา
แล้วก็เอามาปลูกพี่น้องเอามาปลูกมันก็เป็นหมากให้เพิ่นกินเจ้าค่ะ
ผ้าหาก้อนนี่เด้นี่
เป็นหมากให้เพิ่นกินพี่น้อง บ่แม่นว่ากินแต่เฮาเนาะแม่เนาะ
นะ
เบิดบ้านใช่ป่ะมาเอาพะอยากก็มาเอามาต่ำ
นี่เด้นี่ ในมันอารมณ์นี่ก้อยได้หกในมือนะผ้านะเอาจับให้แน่
มันสุก ได้หกนาย
ได้หกในนี่ได้มือนะ ให้นาจ้ะ
ห ดผักหดดอกไม้เจ้าค่ะ
ผ้ามือให้นา ได้หกใน มันหนาได้ นะ
นี่เด้พี่น้องโซลาร์เซลล์ที่นางเปิดไว้ ให้สว่างในบ้านนะพี่น้องเพราะว่าบ้านเฮาก็ยังบ่มีฟืนมีไฟนะพี่น้อง ถนนจังซี่นะเจ้าค่ะ เปิดไว้ยามไฟดับนะมันดับเกิน ก็บ่อยากเว้าบ่อยากว่าน้อยอัน ทั้งรัฐทั้งหลวงเขาสิมาจับนะ คุณแม่กำลังโคดเจ้าค่ะ หดหัวสิงไข่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผู้คุณแม่พี่น้อง ผู้คุณแม่เพิ่นก็โหดเพิ่นเขี้ยวนะคะเขี้ยวก็บ่ได้เขี้ยวผู้เดียวนะคะเขี้ยวเบิดบ้านเขี้ยวเบิดเมียงเจ้าค่ะ
ไปมากับเก็บ
ไผมากก็เก็บสำหรับคนเขี้ยวหมากค่ะนะเจ้าค่ะ หมากอันนี้คือบ่หมากใหญ่แม่ หมากยังก็แม่นี่แม่ มะรุมพี่น้องต้นมะรุมเจ้าค่ะหมากมันแกงเนาะพี่น้องเนาะแกงส้มใส่ปลาทูสมัยอยู่กรุงเทพวะอยู่บ้านก็บ่ได้แกงหรอกพี่น้องบ่ได้เฮ็ดเพราะหมากมันบ่ต้องแต่งนะบ่เฮ็ดก็บ่ได้เฮ็ดเจ้าค่ะ นี่แหละเพิ่นคุณแม่เพิ่นก็ ฮดผักฮดสวนเพิ่นยามมื้อใดเพิ่นบ่ได้ออกอันหน้าก็ได้เจ้าค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดอันนี้แหละ ก็ดีคือกันเนาะพี่น้องเนาะอย่าว่ากันเนาะเจ้าค่ะเนาะอันเพิ่นก็เฮ็ดเพิ่นก็ ออกกำลังกายต่างออกกำลังกายไปนำนะเจ้าค่ะเนาะ
บ่ได้กินกระปูกไว้ให้ลูกให้หลาน
นางว่าบ่ได้กินก็ปลูกไว้ให้ลูกให้หลานนะคะ
โอ้ยมะพร้าวหอมมึงเนี่ยหาหกต้น
มะพร้าวหอม
ง่ายเลยนี่แหละมะพร้าวหอมนี่
ปลูกอยู่หลังบ้านพี่น้อง มะพร้าวหอม
มันได้ต้นนี้ดกได้
เป็นหมากแล้วแม่
เป็นเลยไปจ้องวะ
ป้า
ทางนะ
เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปส่องดูเจ้าค่ะ
บ่ได้เป็นหลายปีแล้วเลย
อันนี้มะขามหวานกระซุกแล้วแม่เขามาขึ้นแล้ว
ยัง กระถึง
ดกดกพี่น้องทั้งเทิงผู้ดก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  แต่ว่าย้ำมันสุกนะคะบริกินแต่คนในบ้านพี่น้องเอ้ย เข้าเจ้าอยู่เฮือนใกล้เข้าเจ้าก็มาปีนเอามาเซาเอานะคะมาเขย่าเอาแม่มะพร้าวยังแม่นี่แม่ นี่นี่นี่ มะพร้าวหอมบ่ อ๋อมะพร้าวหอมพี่น้อง พูดหมักตาลนางต้นหมักตาลพี่น้องเดี๋ยวก็ได้ปีนกินหมากแล้วเจ้าค่ะ มันกำลังอันสิพอดีกินนะพี่น้อง ทั้งต้นหมักตาลต้นหมักพร้าวค่ะเนี่ยมันสอกวันซินคุณแม่ก็มีดอกคูดบูชาพี่น้องปลูกไว้เบิดสุยางสุเนียแล้วค่ะ อยู่ไฮอยู่หน้าก็มีผักมีหญ้าอยู่บ้านก็มีผักมีหญ้ามีหน่อหมอกหน่อไม้มีเจ้าค่ะ ส่วนมากก็ส่วนหน่อยแหละที่ได้ซื้อเขานะพี่น้องซื้อแต่แนวมันบ่มีนะ เป็นกุ้งเป็นปลาหมึกเป็นหมูเป็น ซี้นงัวจังซี่นะซื้อเจ้าค่ะแนวบ่ได้ขาของตัวเองนะเจ้าค่ะ คุณแม่ เจ้าบ่ได้ฮู้ติ มองต่อแต่นี้บ่ทันได้สาบให้ไอ้เลินมาเฮาสิสาแล้วก็ใส่ประตูสิใส่ปองเยี่ยม มองนี่ก็สิเอาครัวออกมาให้เจ้า แล้วก็สิเฮ็ดห้องน้ำออกมาให้เจ้า นางว่าอย่ามาเว้านางบ่อยากเฮ็ดพี่น้องนางอยากอยู่ซ้ำนี้ผู้เฒ่าคือว่าแหละ เพิ่นก็มาปลูกมะฮุ่งไว้
โอ้ยเขามั่งเฮือนละที่มาแถวที่ดินแถวน้ำมาใจ
นี่ ซ้ำ
ใหญ่เบี้ยมัน
คุณแม่เฮ็ดครัวออกมานี่สิบ่ได้ตัดถิ่มบ่บักฮุ่งเจ้า
ตัดแล้วก็ตัด
เออ นี่สิได้สาบ สิได้ปูพื้นได้นี่นะ สิได้เฮ็ดออกมาอีก เออ หลายคนก็เป็นห่วงแบบว่า ห้องน้ำก็ไว้นอกบ้าน พูดดึกๆดื่นๆ มาเข้าห้องน้ำพี่น้อง มืดตื้อๆ เจ้าค่ะ เออ ยามกลางคืนมันมืดนะคะ มันมืด เพราะไฟเปิดแต่ในบ้านเจ้าค่ะ เออ คิดฮอดครัวเต็นเด้ บ่อยากทุบ บ่อยากถิ่ม บ่อยากปา บ่อยากปล่อยเนาะค่ะพี่น้อง พอใหญ่ขึ้นมานี่ ตั้งแต่สมัยนางน้อยๆ พี่น้อง ครัวนี่นะ เออ สมัยนางมาเมื่อก่อนนะ ในบ้านนี่ก็ เมื่อก่อนนะ เอื้อยจะมาอยู่ก่อนนะแม่เนาะ เอื้อยด้วยจะมาอยู่ก่อนหมู่เนาะ แม่น พี่สาวคนโตสิมา เพิ่นสิมาอยู่ในที่นี่ก่อนพี่น้อง และบัดนี้ที่เพิ่นแล้วก็ไปปลูกบ้านอีกหลังหนึ่ง แล้วก็เพิ่นที่ของที่ที่นี่ แล้วก็ให้คุณแม่อยู่พี่น้อง พวกนางก็ได้ให้รุ่นน้องนะอพยพขึ้นมาอยู่ที่แห่งนี้เจ้าค่ะ นี่บ้านหลังนี้ตั้งแต่สมัยนางยังน้อยพี่น้อง เออ ตั้งแต่นางมาอยู่นำเอื้อยพุ้นแหละ หดเบิดนะคะ ต้นใดที่มี ที่เป็นต้นไม้ก็ว่าได้พี่น้อง เพิ่นหดเบิด หดไปทั่วเบิดเจ้าค่ะ สำหรับคนสื่อสารได้เขาเจ้าว่า เออ อ้าว นางถามหลานดอกว่า หลานที่บวชชีอยู่อันอุบลนะ เพิ่นว่า เอ้า ต้นไม้ยามบ่หด ยามมันเหี่ยว มันอยากตาย มันก็ฮ้องโอดเอดโอดเอดอยู่พี่น้อง เออ ทุกชีวิตมันก็มีชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็จะเป็นไดน้ำพี่น้อง ป๊าด มะขามพี่น้อง ยามกลางคืนก็สิได้ยินเสียงว่าวพี่น้อง วุ้น เขาเจ้าปล่อยวาวเจ้าค่ะ ไปหาอาบน้ำกินข้าว กำลังแกงปลา แต่ยังดีพี่น้อง ยังดีน้องเหมยแล้วก็หลานสาวน้องลอย อันเขาเจ้าอะ ยามค่ำเขาเจ้ากินข้าว บางเทื่อกินข้าวพุ้น บางเทื่อก็มาพี้นะพี่น้อง เออ ไปๆ มาๆ ก็บ่ได้ว่าดอกพี่น้อง ว่าสิปล่อยเพิ่นอยู่เพียงลำพังหยังจั่งซี้นะ ไปจอบเบิ่งยายบุญก่อน เฮ็ดอีเหลืออยู่ เฮ็ดอีเหลือกิน แกงปลาฮอดส่ำใดแล้วเจ้าค่ะ บ้านน้อยหลังนี้สุขีเสียจัง อันนี้คือไหปลาแหลก แกงปลาบ่ยายบุง ในบักบวบใส่จักตอนคะ อุ้ย ใส่เกลือนะคะ ใส่ลงไปโลด ใส่ลงไป ปลาแดกใส่แล้ว
ใส่แล้ว
ปลาแดกใส่แล้วพี่น้องเอ้ย ปลาแดกนางใส่แล้วนะคะ ถอยไปตัวถอยมาพอสิตกซ่านซะดอก เลี้ยวขึ้นมาแน่จักหน่อยนึง ฮัลโหล
ไปดิ
แกงปลาเจ้าค่ะ อ่ะผักหอมนี่อ้าวบอกมาตนามาเก็บเอาในบ้านพี่น้องนี่ต้นหอมนี่ สิแกงป่าพี่น้อง พี่น้องเจ้าขาดังจากนี้ก็สิขอแกงป่าก่อนเด้อเจ้าค่ะสิหากับข้าวกับน้ำให้คุณแม่กินก่อนเด้อพี่น้องเนาะ สำหรับกับซ้ำนี่แหละพี่น้องเจ้าค่ะขอกราบสบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อเจ้าค่ะเนาะ ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อเอ้ยอ้ายเบิดสุขุสุคนเจ้าค่ะโดยสบายดี สบายดี สบายดี
ไม่
โดย หลายคนก็ว่าเอาออกซ่องพ่อราหรือว่าเบ้าหมิงคือเว้าดีแท้เว้ายาวยาวหลายของหลายความเจ้าค่ะ แม่นสำหรับคนในบ้านนั้นได้กันเองเพิ่นก็บอกประมาณนี้แหละพี่น้องเจ้าค่ะ คนอื่นคนเนาะคนอื่นนะคะ เจ้าถามก็ ตอบปกติอยู่พี่น้อง